พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ที่ประสบความสำเร็จ อันสูงสุดในชีวิต คือหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ก็เพราะท่านรักในการฝึกฝน อบรมตนเอง รักการสร้างบารมีทุกอย่าง ได้สั่งสมอุปนิสัยที่ดีงาม มาทุกภพทุกชาติ มีจิตใจแน่แน่ว ที่จะกำจัดความไม่รู้ เปลื้องตนให้พ้นจากกองทุกข์ ซึ่งการที่จะเปลื้องตนให้ออกจากทุกข์ทั้งหลายได้นั้น จะต้องกลั่นกายวาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งสามารถ ที่จะดำเนินจิตเข้าไปสู่เส้นทาง สายกลางภายในได้อย่างต่อเนื่อง และได้เข้าถึงกายธรรมอรหัต จึงจะสามารถกำจัดกิเลสอาสวะได้ อย่างเด็ดขาด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายไว้ ในอัปปมาทสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอควรทำความไม่ประมาท โดยฐานะสี่คือ จงละกายทุจริต จงเจริญสุจริต และอย่าประมาทในการละกายทุจริต และเจริญกายสุจริตนั้น จงละวจีทุจริต จงเจริญวจีสุจริต อย่าประมาทในการละวจีทุจริต และเจริญวจีสุจริต จงละมโนทุจริต จงเจริญมโนสุจริต และอย่าประมาทในการละมโนทุจริต และเจริญมโนสุจริต จงละมิจฉาทิฏฐิ จงเจริญสัมมาทิฏฐิ และอย่าประมาทในการละมิจฉาทิฏฐิ และการเจริญสัมมาทิฏฐิ พุทธองค์ทรงสอน ให้พวกเราเป็นผู้ไม่ประมาท ในการทำความดี ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ให้ใช้เวลาที่มีอยู่ในโลกนี้ ทำความดี ทำความบริสุทธิ์ กายวาจาใจให้เต็มที่ เพราะการทำความดี เป็นภารกิจหน้าที่สำคัญที่สุด ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จะได้เป็นผู้ที่มีชีวิต เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรม ขณะเดียวกันก็ทรงสอนให้ละเว้น จากมิจฉาทิฏฐิ คือละความเห็นผิด ซึ่งเป็นทางมาแห่งการทำบาปอกุศล และทรงสอนต่อไปว่า อย่าประมาทในการเจริญสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ เห็นถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง เจริญสัมมาทิฏฐิ ก็คือการปลูกฝัง สัมมาทิฏฐิ ให้เข้าไปอยู่ในใจ ตั้งแต่มีความเชื่อว่า ทานที่ให้แล้วมีผลจริง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา มีผลดีจริง การปฏิสันถานดีจริง วิบากของกรรมที่ทำดีและชั่วมีจริง โลกนี้โลกหน้ามีจริง มารดาบิดามีคุณจริง สัตว์ที่ผุดเกิดเอง มีจริง ซึ่งหมายถึงนรกสวรรค์นะจ๊ะ และก็มีความเชื่อว่า สมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ จนหมดกิเลส เป็นพระอรหันต์มีจริง ถ้ามีความเห็นถูกต้องเช่นนี้แล้ว ชีวิตการเดินทางไกลในสังสารวัฏ จะปลอดภัย แม้ละโลกไปแล้ว จะได้มีสุคติเป็นที่ไป สัมมาทิฏฐิเหล่านี้ จะเจริญงอกงามขึ้นมาในใจได้ ต้องรู้จักศึกษาธรรม ก็หาครูบาอาจารย์ หาโอกาสฟังธรรม แล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการหมั่นทำใจหยุดนิ่งอยู่เสมอนั้น จะทำให้สัมมาทิฏฐิครบถ้วนบริบูรณ์ มากยิ่งขึ้น ทั้งสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น ระดับกลาง และระดับลึก สำหรับวันนี้ เรามาติดตามรับฟังเรื่องจอมโจรโปริสาท มนุษย์กินคนต่อจากเมื่อวานกันเลยนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ เทวดาอุตส่าห์แปลงเป็นนักบวช เพื่อจะมาสอนจอมโจรโปริสาท ให้เลิกกินเนื้อมนุษย์ และไม่ทำการบวงสรวง ลุกเทวา เพราะเป็นบาปมหันต์ แต่คำสอนนั้นก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจ ของโจรโปริสาทได้เลย สมแล้วที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ รวมไปถึงท้าวสักกะจอมเทพ ที่ทรงเห็นพ้องต้องกันว่า ช่วยอะไรเขาไม่ได้ มีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะทำให้โปริสาทนี้หยุดกินเนื้อมนุษย์ ไม่เห็นว่าโจรนี้ใจบาปยิ่งนัก แม้นักบวชเองยังสั่งสอนไม่ได้ จึงเปลี่ยนมาเป็นพูดข่มขู่ว่า เจ้าโปริสาท เจ้าในลกามุสาวาท พระเจ้าสาบานว่า จะนำพระราชาในชมพูทวีปทั้งหมด มาทำพลีกรรมให้เรา บัดนี้เจ้านำเฉพาะพระราชาสามัญธรรมดา ผู้มีกำลังทุรพลมาให้ แต่กลับละเลยพระเจ้าสุตโสม ผู้เป็นใหญ่ในพื้นชมพูทวีปทั้งหมด แสดงว่าเจ้าน่ะพูดโกหก เพราะฉะนั้น เจ้าจงไปจับพระเจ้าสุตโสมมาด้วย มิฉะนั้น พลีกรรมนี้ถือว่าเป็นโมฆะ และตัวเจ้าก็จะต้องไปลงนรกอีกด้วย เมื่อพูดข่มขู่เสร็จแล้ว ก็บรรดาในเพศบรรพชิตสูญหายไป กลับกลายร่างเป็นเพศเทวดา ยืนโชติช่วงอยู่ ดุจดวงอาทิตย์ในอากาศ และบอกความจริงว่า ตัวเรานี่แหละ คือเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้แห่งนี้ โจรบริษัทดีใจว่า ตนเอง ได้เห็นเทวดาด้วยตาเนื้อ จึงให้สัญญากับเทวดาว่า เทวราช ท่านอย่าได้วิตกเรื่องพระเจ้าสุตโสมไปเลย เชิญเสด็จเข้าต้นไม้พักผ่อนตามสบายเถิด ข้าพเจ้าจะจับพระเจ้าสุตโสมมาให้ได้ เมื่อเทวดาหายวับเข้าไปในต้นไม้แล้ว โจรบริษัท ก็แหงนมองดูดวงจันทร์ ที่กำลังทอแสงสว่างไสว ขณะเดียวกัน ก็ใคร่ครวญว่าการจับพระเจ้าสุตโสมนั้น เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าพลาดแม้นิดเดียว ก็ไม่อาจรอดชีวิตมาได้ เพราะทั่วทั้งพระราชอุทยานมีทหารคอยคุ้มกันอย่างหนาแน่น ในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่ จะมีการจัดแจงอารักขาอย่างพรั่งพร้อม โจรบริษัท ได้แอบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในราชอุทยานเสียก่อน จากนั้นก็แอบลงสระโบกขรณี แล้วซ่อนตัว โดยใช้ใบบัวปกคลุมศีรษะเอาไว้ พอช่วงสาย ทางด้านเจ้าพนักงานก็ได้จัดการอารักขาอย่างหนาแน่น โดยรอบ ประมาณสามโยชน์ เพื่อความปลอดภัยของพระเจ้าสุตโสม ส่วนพระเจ้าสุตโสมเสวยอาหารเช้าเสร็จแล้ว เสด็จขึ้นทรงมงคลหัตถี แวดล้อมด้วยจตุรงคเสนา เสด็จออกจากพระนครเพื่อประพาสอุทยาน สมัยนั้นมีพราหมณ์ชื่อว่านันทะ ได้นำคาถาชื่อว่าสตารหา สี่คาถา มาจากเมืองตักกศิลา ซึ่งอยู่ไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ มายังเมืองอินทปัต เมื่อมาถึงแล้ว ก็ได้เข้าไปพักที่บ้านใกล้ประตูเมือง พอเช้าตรู่วันใหม่ ก็ได้เข้าไปในเมือง พราหมณ์ครั้นได้เห็นพระราชา กำลังเสด็จออกทางประตูด้านทิศตะวันออก จึงเหยียดมือออกถวายชัยมงคล พระราชาทอดพระเนตร เห็นมือของพราหมณ์ ซึ่งยืนอยู่ไกล ทรงสงสัยว่าพราหมณ์ต้องการอะไรจากตน หรือต้องการให้อะไรที่เป็นของพิเศษ สงสัยพญาช้าง เสด็จเข้าไปใกล้ และตรัสถามว่า ท่านพราหมณ์ ชาติภูมิท่านอยู่แคว้นแดนไหน ท่านมาถึงเมืองนี้เพื่อต้องการอะไร ท่านพราหมณ์ จงบอกความประสงค์นั้นแก่เราเถิด ท่านปรารถนาอะไร เราจะได้ให้สิ่งที่ท่านปรารถนาในวันนี้ พราหมณ์รู้ว่าพระราชา เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ใฝ่ใจในความรู้ เหมือนทะเลที่ไม่อิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ จึงทูลเท้าเธอว่า ข้าแต่พระจอมธรณีมหิศร พระคาถาสี่คาถา มีอรรถะอันลึกซึ้ง วิเศษยิ่งนัก เปรียบประดุจสาครที่ลึกเกินจะหยั่งได้ ข้าพเจ้าเดินทางมาพระนครนี้ ก็เพื่อประโยชน์ของพระองค์เท่านั้น ขอพระองค์จงทรงสดับพระคาถา ที่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมเถิดพระเจ้าค่ะ พราหมณ์ทูลสืบต่อไปว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า คาถาชื่อว่าสตารหาสี่พระคาถานี้ พระกัสสปะทศพลทรงแสดงเอาไว้ ข้าพเจ้าได้สดับว่า พระองค์ทรงโปรดปรานในการศึกษา จึงเดินทางมา เพื่อแสดงแก่พระองค์ผู้เป็นจอมปราชญ์ในชมพูทวีป พระราชามีพระหฤทัยโสมนัส ที่จะได้ฟังธรรมะอันบริสุทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่หาฟังได้ยากในโลก จึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ ท่านมาก็ดีแล้ว แต่ข้าพเจ้าไม่อาจจะกลับตอนนี้ได้ ข้าพเจ้าจะมาฟังในวันพรุ่งนี้ ขอท่านอย่าได้รีบด่วนกลับไปเลย ทรงหันไปรับสั่งอำมาตย์ ให้ไปช่วยจัดที่พักอาศัย จัดหาอาหารและเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม และคอยต้อนรับอย่างดี เหมือนแขกผู้มีเกียรติของพระองค์ จากนั้นก็เสด็จเข้าสู่พระราชอุทยาน พระราชอุทยานนั้น ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงสิบแปดศอก นอกจากนี้ ยังมีขบวนช้าง ยืนเรียงต่อๆกันเป็นชั้นๆ จากนั้นก็เป็นขบวนม้า ขบวนรถ ขบวนนายขมังธนู ถัดจากนั้น เป็นขบวนพลเดินเท้าตั้งล้อมเป็นชั้นๆลงไป นับเป็นการจัดอารักขาที่หนาแน่นมาก เพราะมีสายรายงานมาว่า โจรบริษัท กำลังจับกษัตริย์ทั่วชมพูทวีป ไปบวงสรวงเทวดา ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ